แล้วก็ไปที่หุ้นเด่นดีกว่านะครับ ให้ตูนโซโล่เลยฮะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ตัวผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ย พี่ พี่นิกอาจจะลืมเปลี่ยนตัวข้างล่างไหมคะ
เอาเหรออ่าโอเคอ่าเดี๋ยว
ผลประกอบ ค่ะเพราะเขา
พี่เปลี่ยนให้
ผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะพลิกเป็นขาดทุนได้นะคะ ไตรมาสสี่ถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยมองว่าอาจจะมีผลขาดทุน แต่การขาดทุนเนี่ยไม่ได้เหนือความคาดหมายของเรานะคะ เป็นไปตามที่เราเคยมองนะคะ การขาดทุนเนี่ยเป็นมีสาเหตุจาก คือจริงๆธุรกิจก่อสร้างของเขาเนี่ยฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าการกลับมาก่อสร้างตามปกติ แล้วก็เร่งงานเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นสายสีส้มที่เร่งงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่บริษัทลูกของเขาอย่าง CK พี เนี่ยถือว่าลดลงมานะคะ เพราะว่าตัวไตรมาสสามเนี่ยฐานค่อนข้างสูงนะคะ ก็อาจจะมีแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งอย่างก็คือตัวเงินปันผลรับจากไทยแถบวอเตอร์เนี่ยปกติเขาจะมีเข้ามาประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านในไตรมาสสอง ไตรมาสสามนะคะของทุกๆปี ไตรมาสสี่เนี่ยไม่มีก็อาจจะหายไปนะคะ แต่ผลประกอบการที่อาจจะชะลอลงเนี่ยตุนมองว่าตลาดไม่ได้ให้น้ำหนักนะคะ ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักกับตัวการรับงานใหม่มากกว่านะคะ จะมองเห็นได้จากการ ประกาศผลประกอบการในไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสองที่เป็นขาดทุนเนี่ย แต่ตลาดก็ไม่ได้สะท้อนตรงนั้นนะคะ ตลาดเนี่ยไปตามตัวงานใหม่ๆมากกว่านะคะ การ backlog ตอนนี้อาจจะดูอยู่ระดับต่ำนะคะ อยู่ สองจุดหก หมื่นล้านบาทนะคะ แต่ตุนมองว่ามี upside ที่เปิดกว้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างตัวรถรถรถไฟทางคู่เนี่ยเขาอยู่ระหว่างรอเซ็นนะคะ น่าจะได้รับเข้ามาอีกประมาณ สองหมื่น ล้านนะคะ ซึ่งมองว่าปลายปลายปีนี้น่าจะแตะแตะ สองจุดหก หมื่นล้านได้นะคะ ในปลายปีนี้ แล้วก็กลางปีหน้าเนี่ยมองว่าจะเห็น แสนห้าหมื่น ล้านบาทด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าการรถไฟ รถไฟฟ้าไอสายสีม่วงใต้ที่เราเล่าไปเนี่ย CK ก็ค่อนข้างมีแต้มต่อจากคู่แข่งนะคะ มองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้หนึ่งสัญญาแหละนะคะ น่าจะประมาณ สองหมื่น ล้านเข้ามาได้นะคะ แล้วก็มีอีกงานนึงเป็นงานของ CK พี นะคะ เป็นโรงไฟฟ้าหลวงพระบางนะคะ อันนี้มูลค่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ มูลค่าค่อนข้างใหญ่ แล้วอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่นะคะ น่าจะได้ข้อสรุปในปีหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้ CK เขามีการทำงานล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ประมาณ สองพัน ล้านบาท ซึ่งถ้ามีการเซ็นสัญญาเนี่ย ก็สามารถรับรู้ในส่วนตรงนี้ได้ทันทีเลยนะคะ ก็มองว่ากลางกลางปีหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็น backlog เนี่ยแตะมากกว่าแสนล้านบาทนะคะ ขณะที่ปีหน้าสายสีส้มเนี่ยก็เป็นหัวใจหลักของตัวกลุ่มรับเหมาในปีหน้าเหมือนกันนะคะ สายสีส้มเนี่ย ตัวงานประมูลเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในกลางกลางปีหน้านะคะ ซึ่งอันนี้ที่ตูนมองนะคะ แล้วก็ CK เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้าเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลักษณะตัว ตัวก่อสร้างบวกเดินรถเนี่ย บี เอ็ม บริษัทลูกของ ซี เค พี เนี่ยตัว CK เนี่ยจะเข้าประมูลนะคะ ซึ่ง บี เอ็ม เนี่ยมีแต้มต่อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเป็นคนเดินรถใต้ดินเนี่ยคนเดียวในประเทศนะคะ แล้ว CK เนี่ยก็เชี่ยวชาญในงานอุโมงค์ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เสริมกันนะคะทำให้มองว่ามีแต้มต่อมากกว่าคู่แข่ง แล้วก็มีโอกาสได้งานตัวโยธาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ งานโยธาของสายสีส้มเนี่ยก็เยอะเหมือนกันประมาณเกือบเกือบแสนล้านบาทเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนุนเข้ามาใน backlog ในปีหน้าด้วยนะคะ มองว่างานตัวธุรกิจก่อสร้างเนี่ยก็จะฟื้นตัวอย่างมีนัยยะเนี่ยตั้งแต่ปลายปลายปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ ในขณะที่ตัวบริษัทร่วมเนี่ยก็ฟื้นตัวเหมือนกันนะคะ อย่าง บี เอ็ม เนี่ยตอนนี้ ผู้ใช้รถบนทางด่วนหรือว่าตัวรถไฟฟ้าเนี่ยก็ฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยดีขึ้น ก็มองมองว่าปีหน้า บี เอ็ม น่าจะฟื้นตัวได้ดีนะคะ ก็ปีนี้ปีหน้าเรายังมองว่า CK เนี่ยปีนี้โต สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีหน้าก็โตแรง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี catalyst ระยะสั้นจากการประมูลต่างๆที่ CK เนี่ยมีเป็นตัวเต็งนะคะ ก็มองว่า CK มี upside ค่อนข้างเยอะในตัว backlog แล้วก็ยังชอบที่สุดในกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายปีหน้าที่ ยี่สิบหก บาทค่ะ ยังแนะนำซื้อนะคะ